ขอบคุณถึง
สวัสดีค่ะอัปเดตลูกปอมค่ะ
แรกเลย นะตอนนี้เด็กเขาได้ซ้อมกับสี่แน่นอน
เนาะลูกปอมชุดนี้ว่างหาบ้านนะคะก็พร้อมย้ายบ้านวันที่เจ็ด
ได้เรียนรู้ระยะได้เรียนรู้
ตุลานี้นะคะเนาะ
มิตินะ
ผู้สองเมียหนึ่งนะคะตัวตัวกลมป๊อกเลยนะคะน่ารักมากนะคะ
นี่คือความได้เปรียบของทางทีมชาติ นะครับที่ก็เตรียมแยกกันหน่อยนะแต่ก็คงจะเป็นการ
ปอมเมอเรเนียนนะคะเนาะจะมีสีแฟนซีแล้วก็สีน้ำตาลนะคะนี่
เสียเปรียบเปรียบเหลี่ยมด้วยภาพนะครับ
สาวน้อยมาดูตัวจริงน้องได้ที่คลองสิบนะคะ สายธัญญาจังหวัดปทุมนะคะขี้เล่นมากนะคะ กลมเลยตัวกลมมาก นะคะ อ่า ตัวนี้ก่อนเลยเล่นเก่งนะ ตัวผู้ตัวนี้สีน้ำตาลนะคะ หล่อเลยนะคะ ตัวขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะ นะมูทูมากนะคะ ขนแน่นมากนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ ขนแน่นเหมือนกันนะ มาร์กสวยนะคะ นี่นะคะ มาร์กเท่ากันนะ น่ารักเลยนะคะ สาวสวยนะคะ นี่ตัวเท่านี้นะคะ ฝ่ามือพอดีเลย อ่า ต่อไปเป็นตัวผู้นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเหมือนกันนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ
สิงคโปร์กับจีนนะไทยกับอเมริกันครับ
มาร์กอย่างเท่นะคะตัวนี้เนาะ ดูน้องได้ที่คลองสิบนะคะสายธัญญาจังหวัดปทุมเนาะ
แล้วอินโดนีเซียก็ส่งมาทั้งทีมเลยนะครับ ทำไปสิบเอ็ด สิบหกสองครับ
น่ารักทุกตัวนะคะ ทั้งสามตัว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับตั้งทีมกัน